น้องบรรยากาศ บรรยากาศดีมากเลย น้องเอ้ย เขาทางนั้นเด้อนั่นเด้อ ลงเขาพี่น้อง
ชมวิวทิวทัศน์
โอ้ย สวยงาม
ชมทิวทัศน์เพิ่น
หม้องนั้นคือสิเป็นดินสไลด์ลงเนาะ แหน่พี่น้อง ปื
โอ้หินตก๊โอ้หินตกเลย
ด
โอ้ทาง
สวยงามสวยงาม คอยเด้อ นี่สองข้างทาง แต่เขาพี่น้อง ใช้เกียร์ต่ำทุกคันว่าซั่นพี่น้อง ป้ายเพิ่น
ทุกคันใช้เกียร์ต่ำ
ทางก็สองเลนพี่น้องเอ้ยแคบๆซะดอก อันนั้นคือสิเป็นดินแบบ มันสไลด์ลงมาเนาะ อุ้ยตะกี้บ่คือบ่ขี่เฮ้ย อย่าว่าได้เมารถ นอน กูบอกให้นอน นอนให้มันหลับ มันจะไปจอดไสบัดนี้นอน นอนดีๆนอนให้มันหลับเลย อันนี้จั่งได้บอกให้นอนนอนเติงถึงยังบ่นอน นอนให้มันหลับไปเลย หลับตาไว้ พี่น้อง โค้งหลายลูกข้อยก็เมารถแหละ วิวแบบดีเลยพี่น้อง วิวดีมาก
นี่เด้เข้าห้องน้ำมีอยู่ห้องน้ำ
มีห้องน้ำอยู่บ่
เข้าอยู่บ่
เข้าอยู่บ่ เข้าอยู่บ่ มีอยู่บ่
เข้าหรือบ่เข้า
มันมีอยู่บ่
มีอยู่ห้องน้ำ
มีอยู่บ่ห้องน้ำบ่มีนะหม้องขายกับข้าวเขาซื่อๆนอนนอน บ่มี เปิดประตูสู่ถิ่นภาคเหนือพี่น้องบัดนี้ เข้าเหนือแล้วเด้อบัดนี้เต็มโตแล้ว
โอ้คนผาเมือง
นอนให้มันหลับเลย โค้งหลายลูกสาวเมารถแล้วพี่น้อง โค้งขึ้นเขาลงเขาแล้วบอกให้นอนบ่นอนทำทรงคือ
บ่ได้กินข้าวเช้า
เพิ่นว่ากินขนมอิ่มแล้ว อินเทอร์เน็ตบ่มีพี่น้องเอ้ยไลฟ์สดบ่ได้ ก็สิได้อัดวิวทิวทัศน์สวยงามให้เบิ่ง บรรยากาศสองข้างทาง นอนให้มันหลับไปเลยเด้อ สวยงามมาก อันนี้เป็นหิน เอ้ย เป็นเขาเด้อจ้ะ ป๊าด พี่น้องข้อยสิให้เบิ่ง สวยงาม โอ้ ข้อยบ่เคยมาจักเทื่อพี่น้อง ครั้งแรก ครั้งแรก เพชรบูรณ์พี่น้อง เขาเจ้าจอดหาเห็ดบ่ ต้องใช้เกียร์ต่ำเท่านั้นเด้พี่น้อง ความเร็วก็คือ 60 60 พี่น้อง ความเร็วให้ใช้แค่ 60 พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นมีกล้องตรวจจับความเร็ว ทุกคันพี่น้อง ต้องใช้เกียร์ต่ำเด้อจ้า โอ้ย หูอื้อ หูอื้อ น้องเมย์นอนหลับไปเลยเด้อ หลับเลย หลับให้สนิทไปเลย เดี๋ยวมันก็จะหายอยากฮาก ตอนนี้น้องเมย์กำลังจะเมารถ <laughs> อยากฮากอย่างแฮงพี่น้อง เบิ่งสภาพลูกสาวข่อย โอ้ย โค้งหลายพี่น้อง เมารถ สลบสไล